สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ทุกคนต่อแถวเข้ามา ใครเสียหายเท่าไหร่บ้าง นำใบรับเงินและหลักฐานมารายงานข้าทีละคน ข้าจะทำบันทึกไว้ ตระกูลเจียงจะรับผิดชอบจนถึงที่สุด ทุกคนประทับลายนิ้วมือทิ้งหลักฐานและที่อยู่ไว้ แล้วยืนยันการสูญเสียทั้งหมดเป็นเงิน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ตำลึง ข้าจะหักเงินจำนวนนี้จากสินสอดของผู้กระทำความผิดเจียงเพียวๆ และส่งไปที่บ้านของทุกคนภายในสามวัน ได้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 คุณหนูใหญ่เจียงไว้วางใจได้จริงๆ เอ๊ะ หากเงินจากค่าสินสอดข้าทำไมกัน แล้วอนาคตข้าจะได้แต่งงานกับเขาไหม ข้าจำได้ว่าเจ้าถึงวัยปากปิ่นแล้ว ในเมื่อเป็นผู้ใหญ่แล้วทำผิดก็ต้องรับผิดชอบ และเจ้ามีเสียอะไรมายุ่งกับสินสอดของข้า และมันเป็นของข้านะ เมื่อครู่เจ้าก็บอกไว้ข้าจัดการทั้งหมดนี้ ข้าก็ต้องรับผิดชอบจนถึงที่สุดอยู่แล้ว เจ้าดูสิ ตอนนี้ปัญหาถูกแก้ไขแล้ว และทุกคนก็เห็นชอบด้วย ใช่ใช่พวกเราก็ได้ยิน พวกเราเป็นพยานได้ แต่ข้า ก็ถูกโอหยางชูไล่ตามเลยหนีมาที่นี่ พวกเจ้าก็เก่งแต่รังแกคนอ่อนแอ และหวาดกลัวผู้แข็งแกร่งเท่านั้น เก่งนักก็ไปเอาโอหยางชูสิ หมู่นี้เจ้าสอบถามเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของโอหยางชูไปทั่ว และนำอุปกรณ์เล็กใหญ่ไปด้วย โดยอ้างว่าจะต่อสู้กับเขาเพื่อความยุติธรรม เป็นเจ้าเองต่างหากที่ประเมินตัวเองสูงไป และไปยั่วยุมารร้าย จนนำความวิบัติมาสู่ตัวเอง นี่คือบาปแรก เออ ไล่ตามโอหยางชู เจ้าจงใจก่อจลาจลในใจกลางเมืองที่วุ่นวาย โดยใช้ผู้บริสุทธิ์ที่ไม่รู้อิโนอิเนเป็นตัวรับกระสุน เพื่อความอำนวยความสะดวกในการหลบหนีของตัวเจ้าเอง ด้วยความสามารถและเห็นแก่ตัว นี่คือบาปที่สอง ไม่ว่าจะประการใด เจ้าต้องรับผิดชอบต่อทุกคนในถนนหลัก และตะวันออกอย่างเต็มที่ และค่าชดเชยจะถูกหักออกจากสินสอดของเจ้าอย่างที่ควรจะเป็น อืม ส่วนความขัดแย้งระหว่างเจ้ากับโอหยางชูเป็นเรื่องของพวกเจ้าสองคนไม่เกี่ยวข้องกับคนในถนนหลักตะวันออกแต่อย่างใด เอาใจแล้วพูดได้ดีใช่แล้วชัดเจนและยุติธรรม เพียนอันพี่สมรู้เรื่องคิดกับคนนอกหลอกเอาเงินข้าเหรอน่าไม่อายข้าไม่ชดใช้ให้หรอกนะ ไร้สาระใครกันแน่ที่น่าไม่อายอะ ตามกฎหมายของราชวงศ์ผู้ที่ทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นและไม่ยอมชดใช้จะถูกลงโทษด้วยการตีด้วยท่อนไม้ตามจำนวนเงินที่ค้างชำระ เงิน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ตำลึงเท่ากับตีด้วยท่อนไม้สี่สิบครั้ง สมุดบัญชีนี้คือหลักฐานเชิญทุกท่านไปที่ศาลว่าการ ใจใจนำตัวนางไปฟ้องที่ศาลว่าการ ไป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 ศาลว่าการกัน ปล่อยข้านะเอ้ยเจ้าพวกชนชั้นต่ำไอ้เจ้าพวกชั่ว ตอนเนี้ยนางได้ชดใช้ในสิ่งที่นางทำลงไปแล้ว เด็กเปรตสมควรโดนแค่โดนสักหน่อยก็เลิกดื้อเองนะ จวนเจียง อ้าย เจ็บเจ็บจะตายอยู่แล้ว คุณหนูรออย่าขยับเจ้าค่ะพวกเราต้องทายา มีแต่พวกไร้ประโยชน์ทำข้าเจ็บไปหมดใส่หัวไป ใจเย็นเจ้าค่ะคุณหนูรอง ร้องทำไมล่ะคนที่โดนแผ่นไม้ตีคือข้าไม่ใช่เจ้า ใส่หัวไปให้หมดเนี่ยแล้วน่ารำคาญ นี่เมื่อคุณหนูเราไม่ต้องการให้รับใช้พวกเจ้าก็ออกไปเถอะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนอกจากคนส่งอาหารน้ำและยาห้ามไม่ใครมาดูแลคุณหนูรองอีก น้องสาวจากนี้ไปต้องดูแลตัวเองทั้งเรื่องการกินการดื่มและใช้ห้องน้ำและการกินยานะ หมายความว่ายังไงเจียงอนันต์เห็นว่าข้าขยับไม่ได้ก็เลยถือโอกาสทารุณงั้นเหรอ ที่ข้าต้องถูกลงโทษก็เพราะเจ้าเราพ่อแม่กลับมาข้าจะฟ้องพวกท่านถึงยามนั้นเจ้ามีรอดแน่ เมื่อครู่เจ้าเป็นคนพูดเองว่าสาวใช้ในจวนไร้ประโยชน์และสั่งให้พวกนางไสหัวออกไป เพื่อให้เจ้าหายป่วยอย่างสงบ ข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตามตามความต้องการของเจ้า ไว้นายท่านนายหญิงกลับมา ค่อยรายงานตามความจริงพวกเจ้าว่าไหม ใช่เจ้าค่ะ เออพวกเจ้า งั้นเจ้าก็พักรักษาตัวนะพวกเราไปละ อยู่นะพวกเจ้า เจียงอันอันอ้ายบัดซบ แหว่ <laughs>